คุณเคยสังเกตไหม ว่ากรรมที่ร้ายแรงที่สุดมักไม่ได้เกิดจากใครอื่น แต่เกิดจากใจของเราเอง ใจที่เราละเลย ใจที่เราทำร้าย ใจที่เราไม่เห็นคุณค่า กรรมเหล่านั้นหนักหน่วงกว่ากรรมใดๆ เพราะมันไม่ใช่เพียงชั่วคราว แต่มันแทรกซึมเข้าไปในทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกการกระทำ เมื่อใจเราเต็มไปด้วยความโกรธ ความเกลียดชังต่อตนเอง ความอิจฉาริษยา ใจที่ไม่ยอมให้อภัย มันคือดินแดนแห่งทุกข์ที่เราเองสร้างขึ้น เราสร้างกำแพงกั้นตัวเองจากความสุข จากการไม่ยอมรับตัวเอง เราเดินวนอยู่ในวังวนของความคิดลบ ที่กัดกินใจเราเอง ทุกคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง ทุกการตัดสินใจที่เราทำลายความสงบของใจ คือกรรมที่ร้ายแรง ใจที่ถูกทำร้ายจากตนเอง เป็นใจที่มองไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นใจที่หลงทางในความคิดและอารมณ์ เป็นใจที่กลายเป็นผู้คุมทุกข์ของตัวเอง บางครั้งเราคิดว่า การทำร้ายใจตัวเองเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่ความจริงแล้ว ทุกครั้งที่เราเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของใจ ทุกครั้งที่เราไม่รักตัวเอง ทุกครั้งที่เราปล่อยให้ความทุกข์ค้างคาอยู่ในใจ มันสะสมเป็นกรรมใหญ่ ที่ยากจะลบล้าง แต่ใจนั้นก็มีพลังแห่งการเยียวยาเช่นกัน หากเราหันกลับมามองใจของเราอย่างเข้าใจ หากเรายอมรับความอ่อนแอ และความเจ็บปวด หากเราปล่อยวางความโกรธ ความอิจฉา และทุกความคิดลบที่กดดันตัวเอง เพียงชั่วขณะหนึ่งของการใส่ใจตัวเอง การให้อภัยตัวเอง การเห็นคุณค่าของตัวเอง กรรมที่ร้ายแรงที่สุดนั้นก็เริ่มคลายตัว อย่าปล่อยให้ใจตัวเองเป็นนักโทษของความทุกข์ อย่าปล่อยให้ใจตัวเองเป็นสนามรบที่ไม่มีวันสิ้นสุด จงเป็นผู้ดูแลใจด้วยความรัก ด้วยเมตตา ด้วยสติที่รู้ตัว เพราะกรรมที่เกิดขึ้นกับใจเราเอง จะตามเราตลอดไป จะอยู่ในทุกความคิด ทุกอารมณ์ และทุกการกระทำของเรา หากเราไม่เริ่มต้นจากการรักษาใจตัวเอง กรรมร้ายแรงที่สุดจะไม่ปล่อยเราไป แต่หากเราเริ่มจากวันนี้ เพียงหายใจลึกๆ สังเกตใจตัวเอง เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น กรรมนั้นจะค่อยๆเปลี่ยนจากหนักหน่วงเป็นเบา สู่ความสงบ และความสุขที่แท้จริง ใจของเราไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนแท้ ที่รอให้เราเข้าใจและดูแล และเมื่อเราเริ่มดูแลใจ เราก็จะเริ่มปลดปล่อยกรรมที่ทำร้ายตัวเอง อย่างเงียบงันนั้นออกไป คุณเคยสังเกตไหม
ว่าหลายครั้งที่เรารู้สึกทุกความเจ็บปวดนั้นไม่ได้เกิดจากคนรอบตัวไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่โตในชีวิตแต่กลับเกิดขึ้นจากใจของเราเอง ใจที่เราเพิกเฉย ใจที่เราไม่ดูแล ใจที่เราไม่เคยถามตัวเองว่าวันนี้เรารู้สึกอย่างไร หลายครั้งเราใช้ชีวิตไปตามกระแสเวลาตามหน้าที่ตามความคาดหวังของคนอื่น โดยไม่เคยหันมาสำรวจใจตัวเอง และเมื่อใจเราเต็มไปด้วยความคิดลบ ความคิดที่ตัดสินตัวเอง ความคิดที่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ความคิดที่กดดันตัวเองให้ต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่ตั้งขึ้นเอง ความทุกข์นั้นเริ่มเกิดขึ้น มันไม่ได้ประกาศตัวชัดเจน มันแฝงตัวอยู่ในความคิดประจำวัน ค่อยๆซึมเข้าสู่จิตใจของเราอย่างเงียบๆ บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ บางครั้งเรารู้สึกอิจฉาคนอื่นที่ดูเหมือนมีชีวิตที่ดีกว่า ทุกความคิดเหล่านี้คือการทำร้ายใจตัวเอง เราทำร้ายใจตัวเองด้วยความไม่ยอมรับตัวเอง ด้วยความโกรธที่เกิดขึ้นเพราะเราไม่สามารถเป็นอย่างที่เราคาดหวัง ด้วยความเศร้าและความอับอายที่เรารู้สึกว่าเราผิดพลาด
แต่แท้จริงแล้วใจที่เราเพิกเฉยนี่แหละคือสิ่งที่ทำร้ายเราอย่างร้ายแรงที่สุด เพราะไม่ว่าเราจะพยายามทำดีต่อคนอื่นมากเท่าไหร่ ให้ความรักคนอื่นมากแค่ไหน ถ้าเราไม่รักใจตัวเอง ไม่ให้อภัยตัวเอง ไม่เข้าใจความเจ็บปวดของตัวเอง ความทุกข์ก็จะตามเราไปทุกที่ ใจของเราจะกลายเป็นผู้คุมทุกข์ที่เงียบงัน บางครั้งเราอาจคิดว่าการทำร้ายใจตัวเองเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร แค่พูดคำตำหนิตัวเองเบาๆ แค่คิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพียงครั้งคราว แต่ความจริงแล้วทุกครั้งที่เราปล่อยให้ใจตัวเองถูกทำร้ายเล็กน้อยซ้ำๆ มันสะสมเป็นกรรมใหญ่ กรรมที่เราสร้างขึ้นเองแต่กลับไม่เห็นตัว กรรมที่ส่งผลต่อทุกความคิด ทุกอารมณ์ และทุกการกระทำของเรา ลองสังเกตตัวเอง เราพูดอะไรกับตัวเองในใจบ้าง เราตัดสินตัวเองบ่อยแค่ไหน เราทำให้ตัวเองทุกข์ใจโดยไม่จำเป็นบ่อยแค่ไหน นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว แต่เกิดขึ้นทุกวัน ทุกวินาที ทุกลมหายใจที่เราไม่ใส่ใจตัวเอง ทุกความคิดที่ทำร้ายใจตัวเองอย่างเงียบๆ มันแฝงตัวอยู่ในความรู้สึกของเราอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะพบว่าใจของเรากลายเป็นสนามรบ ทุกความคิดลบกลายเป็นศัตรู ทุกอารมณ์ที่เราพยายามฝืนกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่หายไป เรากลายเป็นนักโทษของใจตัวเอง โดยไม่รู้ตัว แต่ใจไม่ได้มีเพียงความทุกข์ ใจมีพลังแห่งการเยียวยา หากเราเพียงหันกลับมาสังเกตใจตัวเอง ยอมรับความเจ็บปวด ให้ความรักและเมตตาตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนกรรมที่เกิดจากใจตัวเองให้คลายตัวได้ การเริ่มต้นจากการใส่ใจตัวเอง ฟังเสียงใจตัวเอง สังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่ตัดสิน นี่คือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยตัวเองจากกรรมที่ร้ายแรงที่สุด ลองนั่งลง หายใจลึกๆ ถามตัวเองว่าวันนี้ใจเรารู้สึกอย่างไร เรารักตัวเองมากพอหรือยัง เรายอมรับตัวเองในทุกความอ่อนแอหรือยัง ทุกครั้งที่เราตอบคำถามเหล่านี้อย่างจริงใจ เรากำลังเริ่มปลดปล่อยกรรมที่เกิดจากใจตัวเอง เรากำลังเริ่มเป็นเพื่อนแท้ของใจตัวเอง ใจไม่ใช่ศัตรู ใจเป็นเพื่อนแท้ที่รอให้เราเข้าใจและดูแล และเมื่อเราเริ่มดูแลใจตัวเอง เราเริ่มให้อภัยตัวเอง เราเริ่มเข้าใจตัวเอง เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง กรรมร้ายที่เกิดจากใจตัวเองก็เริ่มคลายตัว เราจะรู้สึกสงบ
เราจะรู้สึกอิสระ และเราจะเริ่มเดินบนเส้นทางของความสุขที่แท้จริง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาใจตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวางกรรมร้ายที่เราเคยทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว หากเราสามารถทำได้เพียงชั่วขณะหนึ่งของการใส่ใจตัวเอง เพียงชั่วขณะหนึ่งของการให้อภัยตัวเอง กรรมร้ายก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเบา ความทุกข์ก็จะค่อยๆคลาย และใจจะเริ่มกลับมามีความสงบ มีความรัก และมีความสุขที่แท้จริง ลองนึกภาพตัวเองในวันที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันหนักอึ้ง ทุกความคิดดูเหมือนจะซ้ำซาก ทุกความรู้สึกเต็มไปด้วยความกังวล แต่ความจริงแล้วแหล่งที่มาของความทุกข์เหล่านั้นไม่ได้อยู่ที่ภายนอก ไม่ได้อยู่ที่ใครอื่น ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ใหญ่โตในชีวิต แต่เกิดจากภายในตัวเราเอง จากใจที่เราไม่เคยสังเกต จากใจที่เราไม่เคยใส่ใจ จากใจที่เราเองทำร้ายด้วยความคิด และอารมณ์ที่เราปล่อยให้เกิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ใจที่เต็มไปด้วยความโกรธที่เราเก็บไว้ ใจที่เต็มไปด้วยความอิจฉาที่เราซ่อนเอาไว้ ใจที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อตัวเองที่เราไม่กล้าสารภาพ ทุกความคิดเหล่านี้เป็นดั่งเครื่องมือที่ทำร้ายใจเราอย่างเงียบๆ บางครั้งเราอาจไม่รู้ตัว เราอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย เพียงแค่คิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเล็กๆน้อยๆ เพียงแค่ตำหนิตัวเองเพราะทำผิดพลาดบางครั้ง แต่สิ่งเหล่านี้สะสมเป็นกรรม สะสมเป็นความทุกข์ที่ฝังลึก สะสมจนกลายเป็นเงาของความเจ็บปวดที่ติดตามเราไปทุกวัน เรามักจะมองหาสาเหตุของความทุกข์ภายนอก เรามักจะโทษคนอื่น เรามักจะโทษโลก แต่หากเรากลับมามองใจตัวเองอย่างจริงจัง เราจะพบว่าแท้จริงแล้วเราคือผู้สร้างความทุกข์นั้นขึ้นเอง ผู้สร้างกรรมที่ทำร้ายใจตัวเอง บางครั้งเรากระทำร้ายใจตัวเองด้วยคำพูด บางครั้งด้วยความคิด บางครั้งด้วยการกระทำที่ฝืนตัวเอง เราพยายามทำให้ทุกสิ่งสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อความสมบูรณ์แบบไม่ได้เกิดขึ้น เราก็โกรธตัวเอง เราก็ตำหนิตัวเอง เราก็ลืมให้ความรักแก่ตัวเอง ทุกความโกรธที่เรามีต่อตัวเอง ทุกความเกลียดชังที่เราเก็บเอาไว้ ทุกความอิจฉาที่เรามองคนอื่นอย่างเปรียบเทียบ สิ่งเหล่านี้คือกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เพราะมันอยู่กับเรา มันซึมลึกเข้าไปในจิตใจของเรา และมันขยายตัวทุกครั้งที่เราปล่อยให้เกิดความคิดลบโดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตตัวเอง ในวันที่คุณโกรธตัวเอง
ในวันที่คุณไม่ให้อภัยตัวเอง ในวันที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น คุณเคยสังเกตไหมว่าใจของคุณหนักหน่วงอย่างไร ทุกความคิดลบค่อยๆกัดกินความสงบของใจ ค่อยๆทำลายความสุขที่เราอาจมีอยู่ เรากลายเป็นนักโทษของใจตัวเอง โดยไม่รู้ตัว บางครั้งเราคิดว่าการละเลยใจตัวเองเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร แค่ไม่ใส่ใจความรู้สึกตัวเอง แค่ปล่อยให้ความคิดลบผ่านไปโดยไม่สังเกต แต่ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านี้สะสมเป็นกรรม สะสมเป็นความทุกข์ที่ไม่สามารถละลายไปได้ง่ายๆ ใจที่เราทำร้ายตนเองทุกวัน จะตามเราตลอดเวลา จะส่งผลต่อความคิด การกระทำ และอารมณ์ของเรา ทุกสิ่งที่เราทำหรือไม่ทำ ทุกคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง ทุกความคิดที่เราเก็บไว้โดยไม่ให้อภัยตัวเอง ล้วนเป็นการทำร้ายใจตัวเอง และนั่นคือกรรมที่ร้ายแรงที่สุด แต่ใจเราก็มีพลังในการเยียวยาเช่นกัน เพียงเราหันมาสังเกตใจตัวเอง เพียงเรายอมรับความอ่อนแอ เพียงเราปล่อยวางความโกรธความเกลียดชังและความอิจฉา เพียงเรามอบความรักและเมตตาให้ตัวเอง เราเริ่มเปลี่ยนกรรมที่เกิดจากใจตัวเองให้คลายตัว ลองเริ่มจากการหายใจลึกๆ สังเกตใจตัวเองอย่างเงียบๆ ถามตัวเองอย่างจริงใจว่า วันนี้ใจของเราเป็นอย่างไร เรารู้สึกอะไรอยู่ เรายอมรับความเจ็บปวดของตัวเองหรือยัง เรารักตัวเองมากพอหรือยัง ทุกครั้งที่เราตอบคำถามเหล่านี้ เรากำลังเริ่มปลดปล่อยตัวเองจากกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เรากำลังเริ่มเป็นเพื่อนแท้ของใจตัวเอง ใจไม่ใช่ศัตรู ใจคือเพื่อนแท้ที่รอให้เราเข้าใจและดูแล และเมื่อเราเริ่มดูแลใจตัวเอง เราเริ่มให้อภัยตัวเอง เราเริ่มเข้าใจตัวเอง เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง กรรมร้ายที่เกิดจากใจตัวเองก็เริ่มคลายตัว เราจะรู้สึกสงบ เราจะรู้สึกอิสระ เราจะเริ่มเดินบนเส้นทางของความสุขที่แท้จริง บางครั้งเราอาจไม่เคยสังเกต แต่ทุกความคิดที่เรามีต่อใจตัวเอง ทุกคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง ทุกอารมณ์ที่เราเก็บไว้โดยไม่ปล่อย ล้วนเป็นการทำร้ายใจตัวเองอย่างเงียบๆ มันเกิดขึ้นโดยเราไม่รู้ตัว เราเดินทางผ่านวันแต่ละวัน ทำงานทำหน้าที่ดูแลคนรอบตัว แต่กลับลืมใส่ใจตัวเอง ความเจ็บปวดความกังวลความโกรธความเศร้า ทั้งหมดเกิดจากใจของเราเอง ใจที่เราปฏิเสธ ใจที่เราไม่ยอมรับ ใจที่เราไม่ให้อภัย เรามักโทษเหตุการณ์หรือคนอื่น
แต่แท้จริงแล้วผู้สร้างทุกข์ที่แท้จริงคือเราเอง เพราะใจที่เราทำร้ายมันติดตามเราทุกที่ มันส่งผลต่อความคิดทุกเรื่อง ทุกการตัดสินใจทุกการกระทำ และทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเรา ลองคิดดู คุณเคยพูดอะไรกับตัวเองบ้างในใจของคุณ เคยตำหนิตัวเองเพราะทำผิดพลาด เคยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เคยโกรธตัวเองเพราะไม่สามารถทำสิ่งต่างๆให้สมบูรณ์แบบ สิ่งเหล่านี้คือการทำร้ายใจตัวเอง เป็นกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลา บางครั้งเราคิดว่าสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ไม่เป็นไร เพียงแค่คิดเปรียบเทียบตัวเองเพียงเล็กน้อย เพียงแค่ตำหนิตัวเองเพียงครั้งเดียว แต่ความจริงแล้วทุกครั้งที่เราทำซ้ำๆ ทุกครั้งที่เราปล่อยให้ความคิดลบเกิดขึ้น มันสะสมเป็นกรรมใหญ่ สะสมจนกลายเป็นความทุกข์ที่ติดตามเราไปทุกวัน เรากลายเป็นนักโทษของใจตัวเอง โดยไม่รู้ตัว ใจของเรามีความโกรธที่เก็บไว้ มีความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ มีความอิจฉาที่เราปล่อยผ่านโดยไม่สังเกต ทุกความคิดเหล่านี้เป็นเหมือนฝุ่นละอองที่ค่อยๆกัดกินใจเรา บางครั้งเราไม่เห็น เราอาจไม่รู้ตัว แต่เมื่อเวลาผ่านไป
เราเริ่มสังเกตความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ เราเริ่มเห็นว่าทำไมใจเราถึงเหนื่อย ทำไมเราถึงโกรธง่าย ทำไมเราถึงทุกข์โดยไม่ทราบสาเหตุ สิ่งเหล่านี้เกิดจากกรรมที่เกิดขึ้นกับใจตัวเอง แต่ใจก็มีพลังในการเยียวยา หากเราเพียงหันกลับมาสังเกตใจตัวเอง ฟังความรู้สึกของตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่ตัดสิน ไม่ปฏิเสธ ยอมรับความอ่อนแอและความเจ็บปวด เราสามารถเริ่มปลดปล่อยกรรมที่เกิดจากใจตัวเองได้ ลองเริ่มจากการหายใจลึกๆ ปล่อยความคิดลบที่เกิดขึ้นให้ผ่านไป ถามตัวเองอย่างจริงใจว่า วันนี้ใจของเราเป็นอย่างไร เรารู้สึกอะไรอยู่ เรายอมรับความเจ็บปวดของตัวเองหรือยัง เรารักตัวเองมากพอหรือยัง ทุกครั้งที่เราตอบคำถามเหล่านี้ เรากำลังเริ่มปลดปล่อยตัวเองจากกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เรากำลังเริ่มเป็นเพื่อนแท้ของใจตัวเอง ใจไม่ใช่ศัตรู ใจคือเพื่อนแท้ที่รอให้เราเข้าใจและดูแล เมื่อเราเริ่มดูแลใจตัวเอง เราเริ่มให้อภัยตัวเอง เราเริ่มเข้าใจตัวเอง เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง กรรมร้ายที่เกิดจากใจตัวเองก็เริ่มคลายตัว เราจะรู้สึกสงบ เราจะรู้สึกอิสระ และเราจะเริ่มเดินบนเส้นทางของความสุขที่แท้จริง
ลองนึกถึงทุกครั้งที่เราปล่อยให้ความคิดลบกดดันตัวเอง ทุกครั้งที่เราโกรธตัวเองเพราะไม่สามารถทำสิ่งที่เราคาดหวังได้ ทุกครั้งที่เรารู้สึกอิจฉาคนอื่น นั่นคือกรรมที่เราเกิดขึ้นเอง แต่เราสามารถเปลี่ยนมันได้ เพียงเราเริ่มจากความใส่ใจตัวเอง เพียงเราเริ่มจากการให้อภัยตัวเอง เพียงเราเริ่มจากการรักตัวเองในทุกความอ่อนแอ ใจของเราจะเริ่มสงบ ทุกความคิดลบจะค่อยๆคลาย และเราจะพบความสุขที่แท้จริงที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใด บางครั้งเราลืมไปว่าใจของเราเองนั้นบอบบาง เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เราไม่เคยเผชิญหน้า และเต็มไปด้วยความคิดลบที่เราไม่เคยสังเกต ทุกครั้งที่เราไม่ดูแลใจตัวเอง ทุกครั้งที่เราเพิกเฉยต่อความรู้สึกตัวเอง ทุกครั้งที่เราโกรธหรือเกลียดตัวเอง เราได้สร้างกรรมร้ายที่ส่งผลต่อชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัว ใจที่ถูกทำร้ายจากตัวเอง ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดชั่วคราว แต่เป็นสิ่งที่ติดตามเราไปทุกความคิด ทุกอารมณ์ และทุกการกระทำของเรา ลองสังเกตตัวเองในแต่ละวัน เมื่อเรารู้สึกทุกข์ เมื่อเรารู้สึกอึดอัด เมื่อเรารู้สึกไม่พอใจตัวเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากใครอื่น แต่เกิดจากการที่เราไม่เคยให้อภัยตัวเอง ไม่ได้รักตัวเองพอ ไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวเอง เรามักจะมองหาความผิดพลาดจากภายนอก มองหาคนอื่นหรือสถานการณ์ที่ทำให้เราทุกข์ แต่ความจริงแล้วรากเหง้าของทุกข์นั้นอยู่ในใจของเราเอง ใจที่เราไม่เคยใส่ใจ ใจที่เราไม่เคยฟัง ใจที่เราไม่เคยให้ความรัก ทุกคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง ทุกความคิดที่เราคิดต่อใจตัวเอง ทุกอารมณ์ที่เรารู้สึกต่อตัวเอง ล้วนเป็นกรรมที่เราสร้างขึ้นเอง บางครั้งเราอาจไม่รู้ตัว เราอาจคิดว่าการทำร้ายใจตัวเองเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร เพียงแค่ตำหนิตัวเองเบาๆ เพียงแค่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพียงครั้งคราว แต่ความจริงแล้วทุกครั้งที่เราปล่อยให้เกิดความคิดลบต่อใจตัวเอง มันสะสมเป็นกรรมใหญ่ สะสมเป็นความทุกข์ที่ติดตามเราไปทุกวัน ใจที่เราเพิกเฉยต่อความเจ็บปวด ใจที่เราไม่ให้อภัยตัวเอง กลายเป็นนักโทษของตัวเอง และทุกความพยายามที่จะหาความสุขจากสิ่งภายนอก ก็จะไม่สามารถเติมเต็มใจที่ทุกข์นั้นได้ บางครั้งเราอาจคิดว่าการดูแลใจตัวเองเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา หากเราสามารถใส่ใจตัวเอง ฟังเสียงใจตัวเองอย่างเงียบๆ รับฟังทุกความเจ็บปวดและความอ่อนแอ เราจะเริ่มเข้าใจความทุกข์ที่แท้จริงของตัวเอง ทุกความคิดลบทุกความโกรธทุกความอิจฉา สามารถถูกเยียวยาได้ ด้วยการสังเกตใจตัวเอง ด้วยการให้อภัยตัวเอง ด้วยความรักและเมตตาต่อตัวเอง ลองนั่งลง หายใจลึกๆ ปล่อยความคิดที่กดดันใจตัวเองให้ผ่านไป ถามตัวเองว่าวันนี้ใจของเรารู้สึกอย่างไร เรายอมรับความเจ็บปวดของตัวเองหรือยัง เรารักตัวเองมากพอหรือยัง ทุกครั้งที่เราตอบคำถามเหล่านี้อย่างจริงใจ เรากำลังเริ่มปลดปล่อยกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เรากำลังเริ่มเป็นเพื่อนแท้ของใจตัวเอง ใจไม่ใช่ศัตรู ใจคือเพื่อนแท้ที่รอให้เราเข้าใจและดูแล เมื่อเราเริ่มดูแลใจตัวเอง เราเริ่มให้อภัยตัวเอง เราเริ่มเข้าใจตัวเอง เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง กรรมร้ายที่เกิดจากใจตัวเองก็เริ่มคลายตัว เราจะรู้สึกสงบ เราจะรู้สึกอิสระ เราจะเริ่มเดินบนเส้นทางของความสุขที่แท้จริง และเมื่อเราฝึกใจตัวเองอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นว่าทุกความคิดลบที่เคยกดดันเรา ทุกความโกรธที่เราเคยเก็บไว้ ทุกความอิจฉาที่เราเคยรู้สึกต่อผู้อื่น
สามารถถูกเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ เป็นความเมตตา และเป็นความรักต่อตัวเอง นี่คือพลังของใจที่เราไม่เคยสังเกต นี่คือกรรมที่เกิดขึ้นกับใจตัวเอง ที่เราเองสามารถเยียวยาได้ เพียงเราหันมาสนใจใจตัวเอง และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง หลายครั้งที่เรามองหาความสุข เรามองหาความสงบ เรามองหาความพอใจจากสิ่งรอบตัว แต่ลืมมองใจของตัวเอง ใจที่เราเองทำร้าย ใจที่เราเพิกเฉย ใจที่เราไม่เคยฟัง ทุกความทุกข์ที่เกิดขึ้น หลายครั้งเกิดจากการที่เราไม่เคยดูแลใจตัวเอง เราปล่อยให้ความคิดลบกัดกินใจเรา เราปล่อยให้ความโกรธความอิจฉาความเกลียดชังเก็บตัวอยู่ภายใน เราพยายามหาความสุขจากภายนอก แต่เมื่อใจเราเต็มไปด้วยความทุกข์ภายใน ความสุขจากภายนอกไม่สามารถเติมเต็มได้ บางครั้งเราอาจคิดว่าการปล่อยให้ใจตัวเองทุกข์เพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร เพียงคิดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเพียงครั้งคราว เพียงตำหนิตัวเองเล็กน้อย แต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้สะสมเป็นกรรมใหญ่ สะสมเป็นความทุกข์ที่ฝังลึก ใจที่ถูกทำร้ายจากตัวเองไม่เพียงทำให้เราทุกข์ แต่ยังสร้างความตึงเครียดในความคิด ทุกการตัดสินใจ ทุกอารมณ์ และทุกความสัมพันธ์ของเรา ลองสังเกตตัวเอง เมื่อเราโกรธตัวเอง เมื่อเราไม่ให้อภัยตัวเอง เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ใจของเราจะหนักหน่วง ทุกความคิดลบค่อยๆกัดกินความสงบของใจ ค่อยๆทำลายความสุขที่เราอาจมีอยู่ เราเดินวนอยู่ในวงจรของความทุกข์ โดยไม่รู้ว่าเป็นตัวเองที่สร้างมันขึ้นมา แต่ใจมีพลังในการเยียวยา หากเราเพียงหันมาสังเกตใจตัวเอง ฟังเสียงใจตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่ตัดสิน ไม่ปฏิเสธ ยอมรับความอ่อนแอและความเจ็บปวด ทุกความคิดลบทุกความโกรธทุกความอิจฉา สามารถถูกเยียวยาได้ ด้วยการสังเกตใจตัวเอง ด้วยการให้อภัยตัวเอง ด้วยความรักและเมตตาต่อตัวเอง ลองนั่งลง หายใจลึกๆ ปล่อยความคิดที่กดดันใจตัวเองให้ผ่านไป ถามตัวเองว่าวันนี้ใจของเรารู้สึกอย่างไร เรายอมรับความเจ็บปวดของตัวเองหรือยัง เรารักตัวเองมากพอหรือยัง ทุกครั้งที่เราตอบคำถามเหล่านี้อย่างจริงใจ เรากำลังเริ่มปลดปล่อยกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เรากำลังเริ่มเป็นเพื่อนแท้ของใจตัวเอง ใจไม่ใช่ศัตรู ใจคือเพื่อนแท้ที่รอให้เราเข้าใจและดูแล เมื่อเราเริ่มดูแลใจตัวเอง เราเริ่มให้อภัยตัวเอง เราเริ่มเข้าใจตัวเอง เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง กรรมร้ายที่เกิดจากใจตัวเองก็เริ่มคลายตัว เราจะรู้สึกสงบ เราจะรู้สึกอิสระ และเราจะเริ่มเดินบนเส้นทางของความสุขที่แท้จริง ลองนึกถึงทุกครั้งที่เราปล่อยให้ความคิดลบกดดันตัวเอง ทุกครั้งที่เราโกรธตัวเองเพราะไม่สามารถทำสิ่งที่เราคาดหวังได้ ทุกครั้งที่เรารู้สึกอิจฉาคนอื่น นั่นคือกรรมที่เราเกิดขึ้นเอง แต่เราสามารถเปลี่ยนมันได้ เพียงเราเริ่มจากความใส่ใจตัวเอง เพียงเราเริ่มจากการให้อภัยตัวเอง เพียงเราเริ่มจากการรักตัวเองในทุกความอ่อนแอ ใจของเราจะเริ่มสงบ ทุกความคิดลบจะค่อยๆคลาย และเราจะพบความสุขที่แท้จริงที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใด หลายครั้งที่เรามองหาความสุข เรามองหาความสงบ เรามองหาความพอใจจากสิ่งรอบตัว แต่กลับลืมมองใจของตัวเอง ใจที่เราเองทำร้าย ใจที่เราเพิกเฉย ใจที่เราไม่เคยฟัง ทุกความทุกข์ที่เกิดขึ้น หลายครั้งเกิดจากการที่เราไม่เคยดูแลใจตัวเอง เราปล่อยให้ความคิดลบกัดกินใจเรา เราปล่อยให้ความโกรธความอิจฉาความเกลียดชังเก็บตัวอยู่ภายใน เราพยายามหาความสุขจากภายนอก แต่เมื่อใจเราเต็มไปด้วยความทุกข์ภายใน ความสุขจากภายนอกไม่สามารถเติมเต็มได้ บางครั้งเราอาจคิดว่าการปล่อยให้ใจตัวเองทุกข์เพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร เพียงคิดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเพียงครั้งคราว เพียงตำหนิตัวเองเล็กน้อย แต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้สะสมเป็นกรรมใหญ่ สะสมเป็นความทุกข์ที่ฝังลึก ใจที่ถูกทำร้ายจากตัวเองไม่เพียงทำให้เราทุกข์ แต่ยังสร้างความตึงเครียดในความคิด ทุกการตัดสินใจ ทุกอารมณ์ และทุกความสัมพันธ์ของเรา ลองสังเกตตัวเอง เมื่อเราโกรธตัวเอง เมื่อเราไม่ให้อภัยตัวเอง เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ใจของเราจะหนักหน่วง ทุกความคิดลบค่อยๆกัดกินความสงบของใจ ค่อยๆทำลายความสุขที่เราอาจมีอยู่ เราเดินวนอยู่ในวงจรของความทุกข์ โดยไม่รู้ว่าเป็นตัวเองที่สร้างมันขึ้นมา แต่ใจมีพลังในการเยียวยา หากเราเพียงหันมาสังเกตใจตัวเอง ฟังเสียงใจตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่ตัดสิน ไม่ปฏิเสธ ยอมรับความอ่อนแอและความเจ็บปวด ทุกความคิดลบทุกความโกรธทุกความอิจฉา สามารถถูกเยียวยาได้ ด้วยการสังเกตใจตัวเอง ด้วยการให้อภัยตัวเอง ด้วยความรักและเมตตาต่อตัวเอง ลองนั่งลง หายใจลึกๆ ปล่อยความคิดที่กดดันใจตัวเองให้ผ่านไป
ถามตัวเองว่าวันนี้ใจของเรารู้สึกอย่างไร เรายอมรับความเจ็บปวดของตัวเองหรือยัง เรารักตัวเองมากพอหรือยัง ทุกครั้งที่เราตอบคำถามเหล่านี้อย่างจริงใจ เรากำลังเริ่มปลดปล่อยกรรมที่ร้ายแรงที่สุด เรากำลังเริ่มเป็นเพื่อนแท้ของใจตัวเอง ใจไม่ใช่ศัตรู ใจคือเพื่อนแท้ที่รอให้เราเข้าใจและดูแล เมื่อเราเริ่มดูแลใจตัวเอง เราเริ่มให้อภัยตัวเอง เราเริ่มเข้าใจตัวเอง เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง กรรมร้ายที่เกิดจากใจตัวเองก็เริ่มคลายตัว เราจะรู้สึกสงบ เราจะรู้สึกอิสระ และเราจะเริ่มเดินบนเส้นทางของความสุขที่แท้จริง ลองนึกถึงทุกครั้งที่เราปล่อยให้ความคิดลบกดดันตัวเอง ทุกครั้งที่เราโกรธตัวเองเพราะไม่สามารถทำสิ่งที่เราคาดหวังได้ ทุกครั้งที่เรารู้สึกอิจฉาคนอื่น นั่นคือกรรมที่เราเกิดขึ้นเอง แต่เราสามารถเปลี่ยนมันได้ เพียงเราเริ่มจากความใส่ใจตัวเอง เพียงเราเริ่มจากการให้อภัยตัวเอง เพียงเราเริ่มจากการรักตัวเองในทุกความอ่อนแอ ใจของเราจะเริ่มสงบ ทุกความคิดลบจะค่อยๆคลาย และเราจะพบความสุขที่แท้จริงที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใด ทุกความทุกข์ทุกความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้น ล้วนสามารถเป็นบทเรียน ล้วนสามารถเป็นเครื่องมือในการเข้าใจตัวเอง และเมื่อเราเริ่มใส่ใจตัวเองอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นว่าทุกความคิดลบที่เคยกดดันเรา ทุกความโกรธที่เราเคยเก็บไว้ ทุกความอิจฉาที่เราเคยรู้สึกต่อผู้อื่น สามารถถูกเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ เป็นความเมตตา และ